เอาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่เจ็ดแล้วเนาะค่ะเอาสำหรับผู้ อ่ามาทำบุญกับปู่กัดลังไหลเข้ามาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาแม่ครัวยังบ่ทันได้เดินทางเด้อค่ะพี่น้อง สิไปอ่าทรงเพนปู สันเพนแล้วค่อยสิไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าปูก็สิไปคือกัน แล้วก็เซียนอุดรก็สิมา เฮ็ดเพน กับปูสี่ศูนย์สกอนแตงเพนอยู่วัดสกอนเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากสันเพนแล้วค่อยสิเดินทาง อ่ะแม่ครัวก็สิเดินทางไปคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ก่อนสิไป เฮามาคุยกันกับของไผ เอฟ ซี ขอมาหลายหลาย เอฟ ซี ติดใจหยัง ติดใจแม่สกล ที่ว่า ขอเลขล่างแม่สกลหน่อยเพราะว่าแม่สกลบอกให้เล่นเก้าตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ล่างงวดที่ผ่านมา
ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อ่าวันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วเด้อพักผ่อนด้วยนะคะ
ค่ะกำลังพักค่ะ
<laughs> ดูคลิปแม่ครัวเนี่ยเด้อเวลาพักผ่อนน่ะ
วันนี้ว่างวัน จ้า ดูอยู่
<laughs> เป็นจังไดงวดที่ผ่านมาคือให้เก้า เอฟ ซี คักแถล่างนั่นน่ะ
โอ้ยงวดนี้กับแปดกับเก้าเด้องวดนี้เด้อ
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามก่อนเลขวิ่งบนนี่คันเอามาใส่เก้ามุงกี้นี่คู่เดียวขอกหมอกวิ่งบนนี่ เจ็ดกับแปดโอ้ยของแม่เคยมาบนไปไปลงลางเนาะแม่เนาะแปดเนาะ
อ่า
โอ้ยเสียดายเสียดายเสียดาย
อ่า
เอารอบนี้มา เดี๋ยว
รอบนี้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขียนก่อนเนี่ย
เอา
สิบหก
อ่า
รอบวันที่สิบหกแล้วเหมือนฝนตกบ่แม่อยู่พุ่นฝนตกบ่
บอบอบอตกสองมือแล้ว
โอ้เป็นอากาศครึมครึมบ่
จ้า อากาศครึมครึมทึมทึมมันจิตตกกับบ่ตก
ค่ะ เลขมีที่มาจากสกลโอ้เลขล่างของแม่แน่นอนขนาดเลยตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้องตัวเดียว
ตัวเดียวงวดนี้มันมีสองสองอันแต่เด่นเก้าเหมือนเดิม
โอ้สำหรับเลขล่างบ่แม่
แอน
แต่ว่า บนเฮาเด่นเด่นบนก่อนนะแม่เด่นบนก่อน
จ้า
อ้าววิ่งบน
วิ่งบนเจ็ดกับหก
เจ็ดกับหก อ่า
อ่า
มีจับคู่ไหมคะ
จับคู่ไม่มีค่ะ มีจับคู่ของแม่ครัว
อ๋อเอาไปวินกับของแม่ครัวเลยเนาะ
จะวินกันเลย
อ้าว
มันต้องปังสักงวดหนึ่งหรอวะแต่ก่อนปังตลอด
อ่า <laughs> ทีนี้มาวิ่งล่างเลยเนาะ
อ่าวิ่งล่างวิ่งล่าง
อ่าวิ่งล่าง รอบนี้แม่สกล
อ่า
จับวิ่งบนวิ่งล่างเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเลขวิ่งล่างแตกเนาะค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมาอ่าวิ่งล่างตัวไหนดีคะ
วิ่งล่างเก้า มาใส่เรื่องบอล สิบสามสิบสี่สิบห้า เอานี่ วิ่งล่างเก้าเด่นเก้ามาแปดกับเก้าแต่เด่นเก้า
มา
รักที่สุดเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแปดกับเก้าแต่เด่นที่เก้าตัวเดียวอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สายลูดสายวิ่งสายแลนอย่าลืมแม่สกลเด่นตัวเดียวบางพันเก้าบาทนี้มากเก้าอีกแล้วแม่เก้าบ่ยอมลงเวทีเลยบ่แม่เดี๋ยวนี้
บอบอมันขึ้นเวทียืนเธอเลยอยู่
โอ้ยบ่ให้ผู้อื่นเข้าไปแซงจักเล็กจักน้อยแน่บ่
บอบอ ขึ้นเวทีเป็นพระเอกอยู่อย่างเดิม
สิได้จ้างลงบ่นี่เก้านี่แม่สิได้จ้างลงเวทีบ่
ต้องจ้างเด้
ต้องจ้าง
ต้องจ้างเด้ต้องจ้างใครไม่มีเก้าไม่ถูกไม่มีสิทธิ์จะถูกหวยเด้อทางล่าง
โอ้ยแสดงว่าแม่สกลบ่ทันได้จ้างเก้านี้จากจากล่างเด้อพี่น้องเด้อ แม่สกลนี่ยังยืนที่ลี่อยู่ค่ะพี่น้อง
สั่งไว้แล้ว สั่งไว้แล้วเก้าสองนี่คือห้าคู่เอ้ยห้าคู่
โอ้แม่จัดเก้าสองเลยบ่แม่
เก้าสองเก้าสอง อันใครอยากเล่นโป้งเก้ากระติดไว้โลดกลับไปกลับมา
ค่ะ ค่ะ เก้าสอง
แต่ว่าสั่งลอตเตอรี่นะมันเก้าสอง
โอ้ได้หาได้หาคู่แล้วบ่แม่
ห้าคู่แล้ว
โอ้ย ให้นั่ง
ห้าคู่หกคู่เจ็ด เจ็ดทั้งเบิร์ดนั่นห้าหกหกคู่แล้วเพราะว่าเอาสี่เก้าสองเลยอีกอีกอีก
อีก
คู่หนึ่งล่ะ
โอ้
มักแห้งเพราะว่าฝันว่าเขาเอากล้วยมาให้สองหน่วย
โอ้ บ่แม่
แอน อันฝันเห็นกล้วยย่านใดอะเลมันสิไม่เก่าตลอดแต่ว่าผันแห้งคักมันสองหน่วยซ้ำ
บ่
จับว่างบุตรบัด
แม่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 มันจะบ่เป็นเก้าเก้าบ่คือบ่เอาไว้
นั่นทีละนั่นทีละ
อีหลีดิแม่
เออถ้าแม่พูดว่าก็สิบ่รู้ได้นี่
เอาเก้ากล้วยสองหน่วยมีเก้าเก้ากับเก้าสองเท่านั้น
แมนเดี๋ยวสิสร้างเก้าเก้าอยู่สนะ
โอ้ยเป็นได้แม่เป็นได้เป็นได้เพราะว่าเอากล้วยสองหน่วย มันก็เป็นเก้าสองกับเก้าเก้า
แต่ละคนซื้อนางนะเอามาให้
โอ
คนซื้อ้นางเลยมาให้สองหน่วย
ค่ะ โอ้ยแม่ถือแล้วเลขถือคักแล้วแม่ไปใช้บลอดเก่านี่
นั่นละนั่นละฝันนั่นละนั่นละ
โอ
เห็นบอ้กงวดมหัน แม่ได้เลขเก้าแม่นบ่แม่บอกไปเก้าบัดนี้ฝันเจ้าฝันเห็นงูใหญ่ตัวบักใหญ่ในบ้านนี่บ้านมันเลขออกบ้านเลขที่แปดสิบเก้าทับแปดหมู่แปด
ปา
บ้านโคกสำราญต่างหาก
ด แม่คือฝันแม่นแท้แม่
ก็เลยได้ เออก็เลยได้อันลอตเตอรี่ซื้อเก้าแปดแปดเก้าไว้นั่นกับรูด้เก้า
โอ โอ
เก้าศูนย์เก้าเก้าบาทนี้ก็เก้าแปดบาทนี้ก็เอาแปดเก้าน้ำแน่
้ เออ
บ้านเลขที่ว่าซั่นซื้อลอตเตอรี่
เออ โอ
ก็เลยได้
้ ได้เอเล่
ได้เอนี่บาทนี้ก็ อัน ซื้อเขาเขาก็อันเขาก็อันไว้ใส่แมงวิ่งให้กูในหน้าสูแปดกับเก่าน่ะล่ะข้างล่างกูคือมักแห้งเนี่ยก็ใส่มาไปออกเอเล่สองตัวอีกบาทนี้
หาบเอาบาดนี้เงิน
เอาโลดไปนี่โอ้ยขนาดเลย
มาทั้งแปดมาทั้งเก้าเนาะแม่เนาะ เอ้ยจะเป็นเพิ่นได้คักนะเออขัดว่าเก้าสองรอบนี่สิเป็นผู้ถือกระเป๋าน้ำก้นเด้อ
แอนเต็ม จ้าจ้าจ้าเอา อันเป็นมุดดินน้ำกับเอาสองเก้าน้ำแน่ถ้ามันแค่แรดออกสองเก้าแต่ว่าเก้าน่ะมาแน่นอน
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยสิได้หาบอีกแล้วเนาะเงินรอบนี้เนาะ
ปลาโลกแล้วก็ตาหาปลาเราเฮ็ดพุ่นละ
แมนแมนเอาเอาโอ้ยฟังแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยรอบที่ผ่านมาแม่ครัวก็สรุปคลิปได้แปดกับเก้าชนกับแม่สกล รอบนี้สิเป็นจังใดเฮาบ่ทันได้สรุปคลิปแต่ว่าแม่สกลเนี่ยฝันดีแล้วฝันว่าได้เก้าโอ้ยได้กล้วยสองหน่วย บ่เป็นเก้าสองกับเก้าเก้าพี่น้อง
ฝันว่า ฝันว่ายายนางอีนางน่ะเอากล้วยมาให้สองหน่วย
ค่ะ
อ่านั่นละบัดนี้ก็สิมวยมันสิไปใส่เหล็กมันก็มัดไว้แล้วตัวนั้นปลูกไว้ปัน
จัดไว้แล้วเก้านี่คันบ่จ้างบ่ยอมลงเวทีเลย
บ่ บ่ให้ผู้ใดมาแก้ได้คันแม่นลามลามไว้แล้ว
เอาโซคันไว้แล้ว
โซ่ขันใส่กุญแจอย่างดีเลยบ่บ่ให้ไปใส่
เอาพี่น้องเอาแม่สำหรับบนของแม่หกกับเจ็ดแม่มักตัวไหนแม่
มาเก็ต
มักเจ็ดเอาพี่น้อง
เก็ตป้ามันสิมาถ่ายพร้อมเด้เดี๋ยวเดี๋ยวงวดนี้
เจ็ดนี่บ่แม่
เจ็ดนี่อาจจะอยู่ไทยเดาเดาเอาเด้เดาเด้แต่ว่า
โอ้ยแม่แม่เคยเดาถือเด้อแม่เด้อแม่เดานี่ถือเป๊ะโลดเด้
นั่นละ
อืม
เดา คือเดาแต่ว่าชอบเจ็ด
โอ้ ชอบเจ็ด
เออ
เอาพี่น้องบนนี่หกกับเจ็ดเจ็ดกับหกแม่เดาว่าเจ็ดมาหลักหน่วย
จ้า
เอาถ้าฟังแม่สิเดาถือบ่แต่ว่าอันล่างนี่ พี่น้องให้ฟังคักๆเด้อว่ามัดไว้แล้วเก่านี่บ่ยอมลงเวทีลามสู่ไว้แล้วจักสิอยู่หลักใดแต่ว่าที่ว่าเก่านี่แน่นอน แต่ว่าแม่ฝันว่าได้กล้วยสองหน่วย จัดไปโลดพี่น้องเอ้ยเก้าสองสองเก้ากับเก้าเก้ามีสามตัวใส่เข้าไปพี่น้อง ใส่เข้าไปได้หาบเอาคือคุณแม่แปดเก้าว่าหันแน่ เอาแม่ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
จ้า
จ้าจ้าให้พี่น้อง
โชคดีโชคดี
ค่ะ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 
ให้เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ของแม่ครัวนั่นหาบใส่กระตาไว้รถเก้านั่นเด้อ
<laughs> ค่ะแม่ค่ะ
เอาหาบ
โอ้ก็เจม
ถึงเวลาถึงเวลาแล้วถึงเวลาเราจะต้องรวย
ค่ะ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 โอเคค่ะแม่โอซาถูกพี่น้อง เอฟ ซี ย่อมือเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อหมู่บ้านแม่ครัวกับไปจัดเก้าสองคือกันเก้าสองเก้าหาคือกันแม่
จ้า
จ้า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 อ่ะแม่ขอบคุณค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า เอาได้ยินบ่พี่น้องเฮาได้ยินบ่ แม่สกลจัดหนักไว้แล้วเด้อค่ะเก้าสองสองเก้า เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อแม่สกลว่างเลขวิ่งอย่างเดียวรอบนี้แต่ว่าเพิ่นว่าเน้นเจ็ดหลักหน่วยบน เก้านี่จับบ่รู้ว่าหลักไหนแต่ว่าที่แน่ๆแม่จัดเก้าคือเก้าคือรอบที่ผ่านมาแม่บอกให้วิ่งเก้าล่างรูดเก้าล่างเอาพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเบิ่งคลิปแม่ครัวโชคดีกับแม่สกลเด้อค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ